สวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอเมนูนะคะ หมูส้ม ผัดน้ำพริกกะปิกันเลยนะคะ หมูส้มก็จะออกเปรี้ยวๆเนาะ จะออกเปรี้ยวๆแล้วก็ตามน้ำพริกกะปินะคะ ตามน้ำพริกกะปิปกติเลยนะคะ ใส่น้ำตาลให้มันหวานหน่อยหนึ่งแล้วก็เค็มนิดนึงนะคะ แล้วก็ไป ผัดกันเลยนะ ไปผัดกันเสร็จก็ หมูส้มทอดนะคะ เพราะว่าหมูส้มมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว ก็ ไปผัดให้หมูส้มมันสุกก่อน แล้วก็ ค่อย เอาน้ำพริกกะปิลงไปนะ แล้วก็ผัดให้สุกนะคะ จะใส่ผักอะไรก็ได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นสตอหรือว่า มะเขือผ่ามะเขือพวงได้เลย แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ กลิ่นหอมยั่วๆกันมากเลยค่ะ ลองไปอะแดปเมนูนี้กินกันนะคะ รับรองท้องไม่เสียค่ะ อร่อยมาก ว่าหมูต้มมีความเปรี้ยวอยู่แล้ว กับ น้ำพริกกะปิที่ปรุงรสออกหวานๆแล้วก็เค็มนิดนึง พร้อมกับผักนะจะใส่อะไรก็ได้นะ ใส่ใบโหระพาลงไปนี่คือ จึ้งมากนะคะทุกคน อร่อยด้วย สามารถ หมูส้มพี่ตุ้งไม่ได้ทอดได้อย่างเดียวนะคะ ทำเมนูนี้ได้ด้วย อร่อย หมูส้มกับหมูส้มกำลังดีนะน้ำพริกกะปิผัดแบบหอมๆถ้ากินกะปิโชยคืออร่อยจริง ลองไปทำทานกันดูนะคะ ยิ่งใบโหระพาเนี่ยมันเพิ่มรสชาติอาหารนะ อร่อยมาก ทุกคน ลองไปอะแดปใช้กันดูนะ มันไม่ได้สามารถทอดได้อย่างเดียวนะ หมูส้ม สามารถผัด น้ำพริกกะปิได้อีกด้วยนะคะ อันนี้เป็นเมนูหมูส้มน้ำพริกกะปินะคะทุกคน รสชาติในความกะปิ หอมมะนาว หมูส้มเนี่ยหอมอยู่แล้ว ใส่พริกทอดลงไปด้วย อร่อยค่ะ จึ้งมาก ลองไปผัดกันดูนะคะ ใส่สตอน่าจะเลิศนะ แต่พี่ตุ้งมีมะเขือ ก็เลยใส่มะเขือนะ แล้วมะเขือก็อร่อยแล้วทุกคน หมูส้มลงไป แล้วกลิ่นนี้คือหอมน้ำพริกกะปินะ แล้วก็กลิ่นความเป็นหมูส้มนะ คือแบบหอมจวนมาก ข้าวหมดหม้อค่ะ เย็น เป็นเมนูที่ข้าวหมดหม้อแน่นอน กินข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวเจ็ดสายพันธุ์ไม่รู้กิน ข้าวเจ็ดสายพันธุ์นะ เพราะว่ามันลดความเบาหวานให้แฟนด้วย แล้วบำรุงสุขภาพร่างกายนะ ลดคอเลสเตอรอลนะ ช่วยล้าง ลำไส้นะคะ สามารถดูดซึม สารอาหารต่างๆที่ดีในให้เข้าร่างกายเราได้นะ ตุ้งบอกเลยว่า จึ้งมากเลย ไปลองผัดทานกันดูนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากเลยนะ มันคือแบบว่า มะเขือปลูกเองนะ คำใหญ่ๆกันเลย อร่อยมาก หมูส้มผัดกะปิค่ะ หมูส้มผัดกะปิ ไปลองอแดปใช้กันเนาะ อร่อยจริง อร่อยแบบรู้เรื่องอะ ว่าคืออร่อยอะทุกคน อร่อยจริงนะ หมูส้มสั่งไปมันออกเปรี้ยวอยู่แล้วนะ พอเปรี้ยวเสร็จ เราตำน้ำพริกกะปิออกหวานๆเค็มๆนิดนึงนะ จะใส่ผักอะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องสตอนะ ใครชอบทานสตอก็ใส่สตอไปได้เลยนะคน อร่อยมาก ดู จะได้ความนัว ความเปรี้ยว ความหวาน ความมัน รสชาติกลมกล่อมมาก ลองไปอะแดปใช้กันดูนะคะทุกคน อร่อยจริง มันจะออกรสชาติเปรี้ยวกลมกล่อมกันเลยนะ มาค่ะ ทุกคำนี่คือ เปรี้ยว เผ็ด หวานนิดนึง เค็มนิดนึง หอมใบโหระพานี่คือแบบ เลิศมาก แล้วก็อร่อยด้วย หมูส้มผัดกะปิของเราคืออร่อยนะ ไปลองอะแดปทานกันดูนะทุกคน คือที่สุด ของความอร่อยบอกเลย สนใจหมูส้มก็สั่งเข้ามานะคะทุกคน200 บาทส่งฟรีทุกรายการเลยค่ะ บ๊ายบาย